ได้เวลาจอนดี้พักผ่อนจากทะเลสุดเกลือในคิงสังกะสี พาจอนดี้มาบุกทะเลใหม่ที่ไม่มีพลังผลปีศาจแต่มีเบ็ดมหาเทพ ที่จะตกได้ปลาสุดโหดกัน 24 ชั่วโมงใน map Fisch จอนดี้จะตกได้ปลาหมึกยักษ์กับเขาไหมมาดูกัน กดไลค์กดแชร์ด้วย Let's go ไม่เป็นและราชาโจรสลัดขอมาเป็นนักตกปลาหน่อยละกัน ขอดู game pass ก่อน โอ้โห มี supporter อะไรด้วยเนี่ย ถ้ามันช่วยจอร์ดี้ดีขึ้นกูก็ซื้อหมดทั้งหมดเลยฮะ ลักกง lucky XP boost อะไรเนี่ย emote seller ขายได้นะครับเอาหมดยกเว้นเรดิโอนะ ไม่รู้จะเปิดเพลงอะไร และจอร์ดี้ก็เข้าสู่ดินแดนที่เรานักตกปลาใฝ่ฝันที่ไม่มีผลปีศาจโอ้โหหวัดดีแล้วเปอร์เซียขั้น3ใส่ชุดนอนมาหรือนี่โอ้โหหวัดดีครับน้องฝากตัวด้วยนะครับ ผมจะเป็นนักตกปลาอันดับหนึ่งของโลก แต่ก่อนอื่นเราต้องมาคุยกับไอ้บ่าวนี่ก่อนเพื่อรับ quest โอ้ยคุณคือโจรที่เหรอเรา FC คุณมานานแล้วยินดีต้อนรับสู่ทะเลนี่นะที่นี่ก็เกลือเหมือนกันนั่นแหละอ้าวมันเกลือเหมือนกันเลยเนี่ยทะเลเนี่ยใช่เลยโอเคงานไปตายไปตกปลามา3ตัวให้เราก่อนแล้วกันนะกูก็อุตส่าห์หนีจากทะเลเกลืออย่าบอกนะว่ากูต้องมาเกลือที่นี่อีกโอเคเราจะมาตกปลาใกล้ไอ้กับซุปเปอร์ไซย่าขั้น3นะแต่ว่ามันตกยังไงวะจอนดี้ไม่เคยตกนะใช้เป็นแต่ผลปีศาจและนี่คือการเหวี่ยงเบ็ดครั้งแรกของจอนดี้ครับผมและก็ต้องกด shake หรือการเขย่าจอโอเคจอนดี้ก็กดไปเลยเฮ้ยเรือเฮ้ยโอ้ยน้ำกระเด็นหมดเลยเนี่ยปลาหายหมดไอ้น้องเอ้ยโอเคกดไปไหนมาดูที่เราจะได้ปลาตัวแรกแล้วโอ้ยได้มาแล้วแล้วก็เราก็ ลากปลาเฮ้ย มันลากยากจังวะพี่มันเล่นยังไงเนี่ย อ้าวปลาหลุดเลยโอ้โหใช้ยากกับผลปีศาจอีกนะเนี่ยเบ็ดงูๆอันเนี่ยจอนนี่ก็เรียนรู้วิธีการใช้เบ็ดก็รู้ว่าอ๋อมันต้องประมาณนี้โอเคต้องควบคุมประมาณนี้เริ่มเป็นละเริ่มเป็นละโอ้มันกระด้งกระดอนด้วยนะ <laughs> มันใช้ยากจังว่าตัวแรกของจอนนี่ได้มาแล้วโอ้โหปลา 1.9 กิโล โอ้ยปลานี่เอาไว้ทำปูอัดได้ แล้วก็ตกปลาตัวที่สองย่าห้าวเฮ้ยไม่ใช่ปลาแล้วนี่มันสาหร่ายวะกะเมะและเราก็ตกตัวที่สามเริ่มคล่องมือแล้วได้แล้วปลาอะไรวะเนี่ยอุ้ยปลาดุกและเราก็คุยกับไอ้มังกี้ดีลูฟี่ตัวนี้มันคล้ายๆลูฟี่นะเลเวล4แล้วมีเงินตั้ง 1,300 เนี่ยทำอะไรดีล่ะเนี่ยไอ้ลูฟี่ก็แนะนำให้มาหาคนขายปลาตรงนี้เราก็ไม่รอช้าที่จะลองขายปลาดูเราก็ได้เงินมา134 บาทโอ้ยโคตรเยอะเลยเอาเบ็ดอันไหนดีเนี่ยอยากได้เบ็ดเทพๆนะแต่จอนนี่ก็เลือกตัดสินใจลงทุนกับกรงจับปูวันนี้ได้ข่าวว่าลงทุนไปแล้วเนี่ยมันน่าจะได้กำไรเยอะอยู่กูก็ซัดหมดเลยฮะ <laughs> เอาให้หมดเผื่อได้กำไรแบบ100 เท่าเลยเนี่ยใครจะไปรู้ดักปูดักกุ้งดักกระปาน่ะจอนนี่ก็ไม่รอช้าวางกรงดักปูดักกุ้งเลยทำกำไรกันแบบชิวๆระหว่างที่จอนนี่วางกรงดักปูก็นะฮะแจก 1,000 Robux เช่นเคยครับผมคลิปนี้เพียงตอบคำถามว่า ทุกคนเนี่ยนะครับตกได้ปลาอะไรที่แบบภูมิใจที่สุดแล้วก็น้ำหนักเยอะที่สุดนะส่วนจอร์ดี้ตอนนี้ก็คงจะเป็นปลาแซลมอนเมื่อกี้ที่หนักประมาณ1กิโลคอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมใส่ชื่อ Roblox ด้านหลังกันด้วยแล้วก็อย่าลืมเข้ากลุ่ม Anime Design Collection เพื่อลุ้นรับ 1,000 Robux นะได้ข่าวมีเนสซีมีปลาหมึกยักษ์ด้วยนะมีไม่สักหมื่นกิโลอะไรเงี้ยคอมเมนต์กันมาหน่อยละกันแล้วก็ฝากไป Anime Design กันด้วยสำหรับคนชอบแต่งตัวละครคอสเพย์เป็นตัวละครอนิเมะนะซื้อใส่จบครบภายใน map เดียวเลยนะซื้อง่ายนะครับเอาไปเล่น map อื่นใน Roblox ได้ทุก map เลยนะครับนะและมีอนิเมะมากกว่าแบบ100เรื่อง 3,000 เรื่องกันเลยลองไปแวะดูกันได้นะครับลิงก์ map อยู่ด้านล่างนะไอ้จอนดี้ก็วางกรงดักปูเรียบร้อยแล้วก็มาตกปลาต่อรอให้กรงดักปูเนี่ยมันทำงานนะมาดูดิว่าครั้งนี้เราจะได้ตัวอะไรนะครับคลิปนี้น่าจะยาวมากๆนะเพราะผมจะเล่นไม่ให้ end game ไปเลยเอาให้ไม่รู้ไปเลยว่า <laughs> มันตึงขนาดไหนแบบเนี้ยโอ้ยเหมือนจะได้ของดีนะดูจากในน้ำแล้วมีอะไรลายๆไม่รู้แต่กูควบคุมไม่ค่อยอยู่เลยว่ะ เนี่ยเริ่มไปแล้วเริ่มไปแล้ว ซอยยิกซอยยิกน้องซอยจะ ว้าว ปลาเรืองแสงโอ้ย 4.4 กิโลตัวนี้ใหญ่ที่สุดแล้วเท่าที่จอร์ดี้เคยตกมา ผ่านไปสักพักจอร์ดี้ก็มาเก็บกรงนะฮะแล้วก็ได้ปูได้กุ้งกันเยอะแยะเลยโอ้ยล็อบสเตอร์มาเนี่ยล็อบสเตอร์หรือกุ้งแม่น้ำเจ้าพระยาก็ไม่รู้นะครับเก็บไปก่อนบางทีก็ได้เม่นนะฮะได้ก้อนหงก้อนหินก็มีนะครับกูจะบ้ามันจะคุ้มไหมเนี่ย <laughs> เมื่อกี้เราใช้ทุนไปทั้งหมด 1,300 โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่ารอบนี้เราจะได้กำไรเท่าไหร่ไปพ่อค้าขอเบิ่มสัก 4-5,000 อะไรเงี้ยพ่อค้าโอเคขายให้หมดเลยปั๊บปั๊บโอเคได้มา 1,400 เองกำไร200หรือ100เดียวเองไม่เห็นคุ้มเลยแล้วเราอยากได้เบ็ด 2,000 ซะด้วยและจอนดี้ก็ได้รู้จักกับน้องคนหนึ่งที่ก็เป็นพนักงาน KFC เขาบอกว่านี่จอนดี้มารับ quest ตรงนี้สิมันน่าจะได้ของดีของเด็ดนะโอเควันนี้เราน่าจะมีไกด์เป็นไอ้บ่าว KFC คนนี้แหละฮะ <laughs> นี่ไม่รู้นะครับเขาจะพาเราเล่นและไอ้วัยรุ่น KFC ก็พากูนั่งเรือผีสิงมาที่เกาะนี้นะครับเขาบอกว่าที่นี่เขาตกได้ปลาดีๆดูจากธงได้แต่แม่งแหลกชิบหายเลย <laughs> พากูมาที่ไหนวะเนี่ยโอเคไหนจอห์นนี่ขอลองตกหน่อยดิว่าแบบมันจะเฟี้ยวขนาดไหนกันเชียววะที่นี่น่ะขอลองฝีมือหน่อยว่าที่นี่ปลาเนี่ยมันจะระดับไหนกันเชียวโอ้โห8 กิโลเลยได้เป็นกล่องมาแล้วก็เปิดออกมาได้ปลาหลายตัวโอ้ยเขามีแต่ตกได้ปลากูตกได้กล่องกูจะบ้าขออีกทีหนึ่งมาดูดิว่าเราจะได้ตัวอะไรขอดีๆเด็ดๆหน่อยดิแบบตัวละ500กิโลอะไรเงี้ย500 <laughs> ล้านโอ้โหโอ้โห 0.6 กูจะบ้าตัวเท่าลูกมดระหว่างตกไปตกมาไอ้วัยรุ่น KFC ก็บอกว่าพี่จอนดี้เดี๋ยวผมพาไปที่ที่เขาตกได้ปลาหมึกเว้ยกูก็โอเคไปเลยกูอยากได้ปลาหมึกมานานแล้วถ้ากูตกได้ปลาหมึกคลิปนี้ก็จบทันที สถานที่ตกก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆที่น้ำแข็งแต่ว่านี่เลยเกมนี้มัน buff โชคได้ boost ให้ทั้งเซิร์ฟเวอร์คูณ2ไปเลยเอ้ยมีคูณ4ด้วยงั้นก็จัดไปเผื่อโอกาสให้เราได้ปลาหมึกเร็วขึ้นไง แต่เบ็ดกูจะไหวไหมเนี่ยเจอตัวแรกที่นี่ก็รู้สึกตึงมือมากๆเลยโอ้ยรู้สึกคุมยากจัดๆเลยปลามันดิ้นโหดจังเลยอะเบ็ดนี้ไม่น่าจะไหวนะเบ็ดอันละ0 บาทเนี่ยป้างก็ไปโอ้โห 0.3 โอ้โหกูนึกว่าปลานีโม่ระหว่างตกอยู่ดีๆก็มีคนขี่เรืออ้าวไอ้วัยรุ่นซุปเปอร์ไซย่าขั้น3แม่งมาตกที่นี่เหมือนกันสงสัยอยากจะมาล่าปลาหมึกนะจอนดี้ตกได้หลายตัวอยู่พอสมควรแต่ว่าต้องการเงินอยู่ที่ 2,000 เพื่อจะไปซื้อเบ็ดราคา 2,000 นั่นแหละ โอเคเอาปลาที่เราตกได้ที่น้ำแข็งตัวนั้นมาขายดูดิว่าเราจะได้เงินพอหรือเปล่าโอเคพอแล้วไหนมาซื้อเลยเบ็ดราคา 2,000 มันน่าจะตกได้ปลาหมึกนะตัวนี้นะจอนดี้ก็ไม่รอช้าซื้อมาเลยไหนดูที่คุณสมบัติเบ็ดเป็นยังไงเหมือนเบ็ดนี่มันจะตกได้แค่600กิโลเองแต่ว่ามันเพิ่มค่า luck แล้วก็เพิ่มอะไรต่างๆนานาที่อาจจะทำให้เราคุมเบ็ดได้ง่ายขึ้นก็ไม่ลองไม่รู้และเราก็กลับมาที่นี่เหมือนเดิมโอ้ยลากปลานี่เลยโอ้ยได้มาแล้ว <laughs> รู้สึกว่ามันคุมง่ายขึ้นและเราก็มีนี่เลยที่ดักปูเหมือนเดิมนะฮะดักไว้ <laughs> และรู้สึกว่าตัวนี้ค่อนข้างตึงมือมากๆน่าจะเป็นตัวที่กิโลน่าจะเยอะมากๆขอสัก10,000 กิโลได้ไหม10,000 กิโลอ้าว 8.5 กิโลตัวนี้อุ้ยโคตรตึงเฮ้ยไอ้หนุ่มนั่นตกได้ปลาหมึกด้านหลังเราเฮ้ยเป็นไปได้ยังไง ซึ่งคนที่ตกได้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนฮะก็ไอ้น้อง KFC ที่พากูมาตกนั่นเองโอ้ยน้องเบ็ดมันตึงโอเคเดี๋ยวรอจอนดี้ก่อนเดี๋ยวจอนดี้ก็ตกได้ และสิ่งที่กูตกได้นั่นก็คือตัวนี้เลยมันคือคล้ายปลาพญานาค <laughs> หรือว่าปลาดุกก็ไม่รู้นี่4.7 โลเลยนะตัวเนี้ยเฮ้ยเอาเรื่องโอเคน้อง KFC ก็บอกว่าพี่เราเอาไปขายกันเถอะเผื่อจะได้เงินมหาศาลเพราะตอนนี้กูมีเงินแค่47 บาทเท่านั้นเอาไปลงทุนหมดแล้วพ่อค้าขอราคาดีๆหน่อยนะปลาพญานาคเลยนะเว้ยโอเคให้กูมาแค่ 1,300 โอเคอ๋อมันยังไม่ขายของดีๆเนี่ยมันต้องขายเองนะกดขายทีละอันป้างเข้าไปโอ้ยตัวนี้ได้1,000เลยเออชูโทเลยพี่จะมันต้องอย่างนี้ดิว่าโอ้ยตัวนี้ได้200เนี่ยปลาพญานาคอะพี่ฮะพ่อค้าขอดีๆได้ไหมเอาแบบตึงๆเลยอะโอ้ได้600เองเออทำถูกจังเลยอะไอ้น้อง KFC ก็พาจอนดี้มาตกปลากลางทะเลเหมือนเดิมนะเขาให้เราเก็บตังค์เพื่อไปซื้อเบ็ดอันใหม่ไอ้ KFC บอกว่ามันน่าจะโหดกว่าเบ็ดที่พี่ใช้ตอนนี้นะอันนี้ค่อนข้างกากเลยนะโอเคครับได้เลยยาวๆไปแน่และสิ่งที่จอนดี้ตกได้อีกตัวหนึ่งก็คือนี่เลยปลาหัวจรวดตัวนี้โอ้ยหนัก 14,000 เลยโอ้ โหสุดโหดเลยดูดิจมูกยาวด้วยคุณว่าอูซบและนี่เราก็ได้ปลาเยอะแยะเลยนะเดี๋ยวเราจะกลับไปขายกัน พ่อค้าขอราคาดีๆหน่อยนะเอาแบบ500,000อะไรเงี้ยได้ไหม <laughs> ตอนนี้มีอยู่ 3,000 อ่ะโอเคอู้ได้มา 5,000 โอเคน่าจะได้น่าจะซื้อเบ็ดลำใหม่ได้โอเคแล้วนี่คือเบ็ดอันใหม่ที่เราจะซื้อจัดไปเลยเสียเงินและแม่งแม็กสูงสุดตั้ง 100,000 กิโลเลยโอ้โหตกได้ขนาดนั้นเชียวแต่ว่าโอ้มันน่าจะ เขาเรียกอะไรนะวงสวิงช้าหรือเปล่ากูไม่รู้มันเรียกอะไรเหมือนกันสิ่งที่สังเกตได้ของไอ้เบ็ดคันนี้ก็คือมันค่อนข้างจะจับได้ชัวร์ 100% อยู่นะแต่ว่าไอ้ปุ่มเช็คค่อนข้างใหญ่เลยนะก็ถือว่าดีนะกดง่ายขึ้นเพราะว่าเบ็ดอื่นเนี่ยมันอันเล็กนิดเดียวนะกูกดกว่าจะโดนนะจริงๆมันมีบั๊กด้วยเขาเรียกอะไรเป็นแบบสูตรลัดในการกดเช็คได้แต่ว่าขี้เกียจทำชอบกดมากกว่าแค่นั้นแหละและตอนนี้จอนดี้ก็เลเวล15แล้วและไอ้ KFC ก็ให้ปลาหมึกจอนดี้เฉยเลยอุ้ยขอบคุณมากนี่กูได้ถือปลาหมึกกับเขาสักทีแต่มันยังไม่ภูมิใจหรอกนะเพราะว่านี่มันไม่ใช่ปลาหมึกที่เราตกได้เองไงเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยเราต้องเอาจากปลาหมึกที่เราตกได้เองเท่านั้นกลับมาที่เกาะแรกก็มีน้องๆที่รู้จักจอนดี้เนี่ยให้ปลากันมาเยอะเลยนะ <laughs> ดูดิให้ปลามงให้ปลาหมึกให้ปลากระเบนสายลุงออโรล่ามาอุ้ยโอ้ยของพวกนี้มันราคาแพงมากเลยเนี่ยถ้าจอนดี้เอาไปขายแล้วก็ <laughs> กูรวยแน่นอนใช่เลยครับผมกูก็จะเอาไปขายนี่ฮะมีคนให้อีกแล้วขอบคุณมากครับน้อง ให้อะไรกันเยอะขนาดนี้จอนดี้ก็ไม่รอช้ากูเอาไปขายเม็ดชาร์จเลยนะครับน้องๆขอบคุณมากๆเลยนี่ปลาอะไรไม่รู้ปลาแสงอาทิตย์อะไรกูขายหมด <laughs> กูจะเอาตังค์ไว้ซื้อเบ็ดในอนาคตขอเบ็ดเท่ๆเทพๆน่ะขายไปขายมากูมีเงิน 48,000 เฉยเลยโอ้โหขอบคุณน้องๆในเซิร์ฟนี้กันมากเลยและจอนนี่ก็บอกลาไอ้วัยรุ่น KFC เพราะว่าเราต้องไปเจอกับไอ้วัยรุ่นซามูไรลาสโลนั่นเองเห็นมันชวนจอนนี่เล่นอยู่โอเคเดี๋ยวเราจะไปกัน เรา <laughs> จะไปบุกหามันกันเพื่อจะได้คอนเทนต์เทพๆที่นั่นแต่ก่อนจะไปถึงตอนนั้นก็มีน้องๆ donate ปลาหมึกมาให้กูแบบหลายหลากพันหลายสีมึงดูดิอะไรวะเนี่ยเต็มเลยเฮ้ยแบบนี้น่าจะขายได้ 5-6 แสนเลยนะเนี่ยโอเคจอนนี่ไม่รอช้ากูขายแม่งหมดเลยละกัน <laughs> เอาเงินไปสมทบทุนซื้อเบ็ดเทพๆเบ็ดออโรล่าเบ็ดสามง่ามแล้วเบ็ดอะไรอีกไม่รู้เยอะแยะเบ็ดมิตรงมิติกนี่ขายหมดแล้วได้800,000นะคิดดูละกันขอนแทนได้ว่า และเราก็มาเจอกับวัยรุ่นลาสโลซามูไรอัสลามัวอะไรโกมแล้วนะไปเดี๋ยวเขาจะพาเราไปซื้อเบ็ดออโรล่ากันนี่จอนนี่ก็นั่งชิลเลยดูดิเฮ้ยโคตรเท่โดนเราต้องดำน้ำลงไปเลยนี่เฮ้ยมันให้กูลงไปทำอะไรวะแต่ไม่รู้เลยกูตามน้ำไปก่อนเราต้องซื้อถังออกซิเจนด้วยนะแล้วก็ใส่ป้าบเข้าไปแล้วก็มีตีนปกตีนเป็ดแล้วก็โอ้ยนี่มันเกาะมนุษย์เงือกหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยนึกว่าหลุดมาจากวันพีชและด้านในไม่โคตรมืดเลยจอนนี่มองแทบไม่เห็นยิ่งลงลึกยิ่งดำมืดไม่มีไฟฉายให้จอนดี้หน่อยเลยตามันเรืองแสงไม่ได้นะแต่คนอื่นเหมือนจะมีแสงนะแต่ทำไมกูไม่มีแสงเลยกูไม่มีตีนเป็ดด้วยซ้ำน่ะว่ายโคตรช้าเลยอาจจะด้านหน้าเฮ้ยมันมีระเบิดด้วยนะเฮ้ยเห็นแวบๆตาจอนดี้ยังดีอยู่ <laughs> พอเห็นอยู่แต่ก็ยังดีที่ด้านหน้ามีแสงสว่างและก็ออกซิเจนของเราตอนนี้หมดไปครึ่งหนึ่งแล้วนะต้องซื้อเขาเรียกอะไรตีนเป็ดเท่านั้นไม่งั้นแล้วโอ้ยว่ายช้าขนาดนี้ ตีนจอนดี้ไม่ก็เล็กนิดเดียว พอจอนดี้ถึงตรงนี้ก็ไม่รอช้าที่จะซื้อตีนเป็ดนะเอาไว้แบบเอาไว้ลงดำน้ำแล้วก็มีถังออกซิเจนแบบใหม่ด้วยโอเคมีอะไรกูซื้อหมดอ่ะเงินกูเยอะจัดแล้วก็มีคนบอกว่านี่เบ็ดราคาเท่าไหร่เนี่ยกี่แสนก็ไม่รู้เนี่ยเบ็ดระดับ mythic เลยนะอาจจะต้องซื้อเลยแหละเบ็ดนี้เขาบอกว่ามันเป็นของดีของเด็ดนะไม่ซื้อไม่ได้แล้วราคาเป็นแสนกูก็ซื้อนี่ได้มาแล้วเบ็ดนี่เขาบอกว่ามันโหดมากเลยนะตกได้ปลาเรืองแสงอะไรเงี้ยเฮ้ยสุดโหดและเกมนี้สามารถตีบวกได้ด้วยนะแบบใครเล่น Anime Adventure หรือแบบ Anime Vanguards อะไรเนี่ยเราสามารถแบบไป enchant ได้นะครับหา buff ได้ไง buff 0.1 โมนาดเฮ้ยขนาดเบ็ดจะหา buff ได้มึงคิดดูแล้วกันเดี๋ยวเราจะเอาเบ็ดนี้ไปตีกันแต่ขอดูก่อนนะว่าเบ็ดนี้มันตึงขนาดไหนกันเชียวขอ test หน่อยดิ ตกแล้วมันจะได้แบบปลาหมึกเลยหรือเปล่าแบบตัวละ100มาแล้วครับผมลากหน่อยแล้วกันโว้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 ใจเย็นน้องเอ้ยขอดูดิมันตึงขนาดไหนกันเชียวไอ้ตัวนี้น่าจะกากนะดูทรงแล้วป้างเข้าไป3-4 โลแต่โอเคเราจะเอาดาบเอ้ยไม่ใช่ดาบกูพูดเป็นดาบซะแล้ว <laughs> เราจะเอาเบ็ดของเราไปตีบวกกันแต่เราต้องนี่ด้วยจ่ายค่าลงไงจ่ายทิปนะค่าลิฟต์นะครั้งละ400เลยนะเอ้ยโอ้ยลิฟต์แม่งครั้งละ400กูจะบ้าโอเคการตีบวกเนี่ยเราต้องใช้หิน enchant ด้วยนะนี่เลยแล้วเราก็ถือเบ็ดของเราไว้แล้วเราก็ enchant เลยมาดูก็ได้อะไรโอ้โห เพิ่ม lucky 7% กูจะบ้าน้องเขาบอกว่าเบ็ด mythic เนี่ยพี่ต้องหา DY นะ DY โอเค ไม่รู้เพิ่มอะไรแหละแต่กูหา DY ก่อนกูกับไอ้ซามูไรลาสโลเนี่ยก็มานั่งหา buff กันว่าใครมันจะได้ buff ดีก่อนกันนะเพื่ออะไรไม่รู้แข่งกันทำไมหินเนี่ยก็มีน้องๆนะฮะสนับสนุนมาให้นะดู instinct อะไรก็ไม่รู้ 1.5 XP เอามาทำไมวะพี่เฮ้ยกูจะอยากได้ DY อ่ะ DY ที่ไม่ใช่ รีวายนะโอ้โห เพื่อแล้วมันก็มาแล้วไงดีวันเลยแล้วก็ น้องบอกว่ามันเหมาะมากกับไอเบ็ดอันนี้นะซึ่งกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเหมาะยังไงก็ไม่รู้กูอยากได้เบ็ดออโรร่ามากกว่านะซึ่งไม่รอช้าเราก็ไปตามล่าเบ็ดออโรร่ากันเลยเขาบอกว่าให้เราหาน้ำวนก่อนนะเพื่อจะลงไปดำน้ำเพื่อจะไปซื้อเบ็ดออโรร่าได้นั่นเองโอเคนะครับเราต้องหาก่อนขี่เรือ jet speed boat นะฮะฝนตกด้วยนะเนี่ยเฮ้ยด้านหน้าเกาะนะพี่เลี้ยวเลี้ยวโอ้ยกูนึกว่าจะข้ามเกาะชนตู้มหายไปเลยแล้วไกด์นำทางของเราก็บอกว่าด้านหน้านี่แหละมีโอกาสเกิดน้ำวนเยอะที่สุดแล้วที่เกาะนี้โอเคมาดูกันว่ามันจะเป็นจริงตามที่ไกด์เขาบอกหรือเปล่าเฮ้ยไปเลยขี่เรือไปเลยแถวๆนี้หรือเปล่านะไหนวนดูดิโอ้ยขี่กับ GTA เลยโอ้นี่ไงน้ำวนน้ำวนเจอแล้ว ไปเลยอย่าลืมใส่เครื่องออกซิเจนและก็ตีนเป็ดด้วยได้เวลามุ่งสู่เกาะออโรรา ยาวอ้าว warp เลยนี่หว่าโอเคกูจะใส่ทำไมล่ะเนี่ยโอเคมาแล้วอู้ที่นี่มีคริสตัลเยอะแยะเลยแล้วก็มีบ่อให้ตกปลาแน่นอนนี่ไงพ่อค้าแต่น้องเขาบอกว่ามันต้องรอให้คืนที่มีออโรราเขาเรียกอะไรมีแสงเหนือก่อนแต่น้องเขาบอกว่าเขาสามารถกดให้มีแสงเหนือได้โอเครอน้องเขากดเลยละกันสักพักก็มีน้องกดปุ้มนะฮะเบ็ดก็ออกมาขายทันทีเลยนะครับโอเคไม่รอช้ากี่ล้านกี่แสนกูก็ซื้อหมดได้มาแล้วโอ้ยเงินกูหายไปหลายแสนเลยเนี่ย นี่สินะเบ็ดออโรราอุ้ยขอบอกว่าเป็นเบ็ดที่ฟาร์มเงินได้ดีมากๆแถมพอเราตกปลาเรามีโอกาสได้แบบสัตว์ที่แบบเป็นปลาออโรราด้วยไงเอ้ยเอาเรื่อง <laughs> แบบนี้ต้องลองสักหน่อยแล้วดูดิอุ้ยเป็ดอุ้ยมีแสงเหนืออยู่ในเบ็ดด้วยโคตรเท่ เหล่าคนในนี้ก็ลงมาตกกันมันมีบอกว่าได้เป็ดด้วยนะเป็นระดับ legendary แต่ดูทรงแล้วอันนี้น่าจะใช่เป็ดหรือเปล่าเพราะว่าในน้ำมันเหลืองๆอ่ะมันไม่ใช่ขี้หรอกแต่ว่าน่าจะเป็นเป็ดแหละโอเคโอ้ยระเบ็ดมันก็สั่นอยู่นะเบ็ดนี้ค่อนข้างจะเหวี่ยงพอสมควรเลยนะเอ้ยปลามันกระชากโหดหรือเปล่าวะแบบนี้มันจะตกหมึกได้หรือวะเนี่ยโอ้ยมีคนน้องตกได้แบบปลาออโรราแล้วเดี๋ยวมาดูดิกูตกได้อะไรเนี่ยฮะนั่นไงเป็ดจริงด้วยโอ้ยเป็ดกับกาเป็ดอาบน้ำในคลองปลากระจ้องแลมองโอ้ตัวเล็กนิดเดียวรู้สึกว่าตรงนี้มันน่าจะเป็นที่เอาไว้ฟาร์มเป็ดโดยเฉพาะเลยนะเหมือนกูจะได้เป็ดอีกแล้วเลยเหลืองเหลืองอีกแล้วเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอาจจะเป็นเป็ดตัวใหญ่ก็ได้ใครจะไปรู้ขอดูดิใหญ่ไหมโอ้ 0.7 เลยนะตัวนี้โอเค คนมันดวงดีเกินนะครับน้องๆตกอะไรทุกทีได้แต่เป็ดกับกาบดูดิโอ้ยพอแล้วมั้งเนี่ยไปที่อื่นกันดีกว่าอยากได้หมึกออโรราแล้วอะครับโอ้ตอนมีแสงเหนือเป็นงี้นี่เองโคตรสวยเลยท่านผู้ชมฮะ มีแสงเหนือเราสามารถซื้อเบ็ดออโรราได้นะ โคตรฟินเฮ้ยบรรยากาศมันดีเหลือเกินเหมือนมาออกเดท3คนเฮ้ยไม่น่าใช่แล้วกูว่ามันอัดตูดกูแน่แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะฟาร์มหมึกกันแล้วท่านผู้ชมฮะตอนนี้เริ่มดูดิมีคนเอ้ยกูได้หมึกกูได้หมึกกูได้หมึกท่านผู้ชมเฮ้ยมาแล้วหมึกตัวแรกหมึกตัวแรกในชีวิตแต่ว่าเบ็ดมันเหวี่ยงเหลือเกิน หลุดเลยเฮ้ยโอ้ยจอนนี่เศร้ามากเฮ้ยทำไมมันตกยากจังอ่ะเบ็ดนี้มันอะไรกันเนี่ยมันมีโอกาสโอ้ยอีกคนนึงได้เบ็ดมันได้ปลาหมึกออโรราแล้วเฮ้ยไม่ยอมแพ้เราไม่ยอมแพ้หาก่อนตัวนี้หรือเปล่าไม่น่าใช่นะตัวนี้ง่ายเกินมันต้องตัวยากๆปลากระจอกขอให้หลุดขอให้หลุดโอ้ยมันได้กัน2คนเลยเฮ้ยอย่านะมาแล้วจอนี่ต้องรีบแล้วโอ้ยแข่งกันแล้วโอ้ยมันตกได้แล้วเฮ้ยอีกคนหลุดแล้วไม่รู้ใครละ <laughs> มาแล้วโอ้ยนั่นไงปลาหมึกออโรราสีสวยมากเลย อยากได้บ้างเลยไม่ต้องแอคได้ไหมน้องไอ้คนข้างๆกูขยันได้หมึกเหลือเกินและกูได้อะไรก็ไม่รู้โอ้ยมิตร mythic หรือเปล่า 0.4 กิโลไม่เอาพี่เบ็ดออโรรามันต้องได้หมึกสิ แล้วก็เป็นอีกครั้งที่จอร์ดี้ได้หมึกนะท่านผู้ชมมารอบนี้เอาจริงรอบนี้เอาจริงรอบนี้เอาจริงจับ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  ขอไว้จอร์ดี้ประคองไว้จอร์ดี้เพื่อนได้มันต้องได้รอบนี้มันต้องได้ มา ว้าวโอ้ยากมากโอ้โห ไม่ได้เลยทำไมเบ็ดนี้มันยากจังเลยซึ่งน้องเขาบอกว่าพี่เนี่ยต้องเอาไป enchant ให้ได้อะไรนะ buff ชื่อ Reality Instant อะไรไม่รู้แหละที่มันจะเพิ่มความยืดหยุ่นหรือว่าเพิ่มให้ปลาเนี่ยมันดิ้นน้อยลงนั่นเองโอเคคิดว่าเราต้องไปหา buff นั้นแล้วแหละ <laughs> ไม่งั้นกูคงจะตกไม่ได้ในชาตินี้จอห์นนี่กับซามูไรลาสโลก็ต้องมาหา buff นี้นะไม่งั้นเราจะตกหมึกกันไม่ได้โอเคขอเปิดคนแรกเลยละกันนะแน่นอนหินเนี่ยโอ้โหสวิฟ ไม่ใช่อันนี้ที่พี่ <laughs> ผมต้องการความยืดหยุ่นผมต้องการตกปลาได้ง่ายขึ้นที่ไม่ใช่อันนี้เบ็ดนี้ไม่ได้ต้องการสิ่งนี้สุ่มอยู่ครึ่งชั่วโมงและกูยังไม่ได้เลยรอบนี้อาจจะมีแววก็ได้เดี๋ยวมาดูกันนี่ ไม่ใช่นี้สิกูจะเอามาทำไมละ10,000 กิโลละพี่ไอ้บ้า ซุ่มอยู่ตั้งนานแล้วผมก็ได้แล้วฮะ buff ที่ต้องการนี่เลยเลสเลน นะครับอ่านชื่อกว่าจะถูก <laughs> เพราะกูยังไม่ได้เลยโอเคนะฮะเราน่าจะตกหมึกได้ง่ายขึ้นแล้วว่ะไป let's go ประกาศสักดาว่ากูจะเอาจริงด้วยการ buff 2นี่เลยทั้งเซิร์ฟไปเลยฮะไม่2ไม่พอมันต้องคูณ4น้องเพื่อปลาหมึกออโรร่าของจอนดี้มันต้องได้ในวันนี้แหละ <laughs> มาพร้อมแล้ว let's go กันเลยมาใส่ยงใส่เหยื่อให้พร้อมแล้วก็ลุย ระหว่างตกข้างๆเราเหมือนจะตกได้แล้วฮะเหมือนจะเป็นไอ้ซามูไรลาสโลตกปลาหมึกได้แล้วแต่มันเป็นปลาหมึกธรรมดาไงจอนนี่ไม่สนใจหรอกนะเราต้องการปลาหมึกที่ตึงกว่านั้นโอเคโอ้ยแล้วกูได้ปลาอย่างกับปลานีโม่มากดกันต่อแล้วพี่น้องชาวไทยเอ๋ยตัวที่สองเหมือนจะเป็นเรืองแสงออโรรานะแต่ไม่ใช่ปลาหมึกนะเป็นปลาธรรมดาซึ่งค่อนข้างจับง่ายอยู่รู้สึกได้เลยว่าเบ็ดเนี่ยมันเหวี่ยงไม่เยอะเลยนะปลาดิ้นแทบไม่ดิ้นเลยอ่ะตัวต่อไปก็ยังเป็นปลาธรรมดาเหมือนเดิมเฮ้ยแต่มันเป็นออโรราในสิเฮ้ยมาอย่างนี้ก็ทรงดีเหมือนกันนะหวังว่าจอนนี่จะได้ปลาหมึกออโรรากับเขามาแล้วป้างเข้าไปโอเคไม่สนใจตกต่อและตัวที่ได้ตัวต่อไปเหมือนจะเป็นปลาแสงอาทิตย์นะแล้วมาได้อะไรตรงนี้ล่ะพี่ชายเอ๋ยโอ้ยกูไม่ได้อยากได้กูอยากได้ปลาหมึกนู่นไอ้ข้างๆกูได้ปลาหมึกแล้วเหล่ารอบนี้มันต้องมารอบนี้มันต้องใช้ปลาหมึก มาแล้วเว้ยอู้ออโรราด้วย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ยรู้สึกประคองง่ายขึ้นเยอะอุ้ยลัสโลซามูไรลัสโลถึงกับต้องมาดูว่าเฮ้ยนี่มันปลาหมึกออโรราแง่ระดับจอนดี้นั้นคุมเบ็ดง่ายอยู่แล้วมาตอนนี้มีแต่คุณลุมล้อมจอนดี้แล้วมันก็ทำให้กูเสียสมาธิหยุดทำให้กูเสียสมาธิมันเอาปลาหมึกมาวางทำไมมึงเอาปลาฉลามมาไม่ได้แดกกูหรอก เย่ ได้แล้วปลาหมึกออโรรา แตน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  <laughs> complete และชีวิตกูได้ปลาหมึกตัวแรกเป็นออโรราด้วยและจอนดี้ก็เอาปลาหมึกนี้มาขอดูราคาหน่อยซิว่าแบบราคาตัวนี้มันเท่าไหร่กันเชียว แบบ 2-3 หมื่นได้เลยไหมเนี่ยถ้าตัวธรรมดามันแบบหลักพันเองนะเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวนี้ราคาเท่าไหร่ขอประเมินราคา 28,000 เลยโอ้โหโคตรแพง <laughs> ว้าวเฟี้ยวเลยพี่ชายขอบคุณมากครับพ่อค้า อิจฉาเลยเด้แต่เหมือนว่าเรายังมีอีกหนึ่งเบ็ดนะที่เรายังไม่ได้ครอบครองนั่นคือเบ็ดเขาเรียกอะไรตรีศูนย์หรือว่าสามง่ามสีทองเบ็ดของอควาแมน <laughs> ซึ่งเราต้องดำน้ำไปซื้อนะโอเคลุยเลยโอ้โห มืดอีกแล้วครับพี่ แล้วเขาแม่งดำน้ำเร็วกว่ากู10 เท่าเลยทำไมจอนดี้มันว่ายได้ช้าจังวะไปรอผมด้วยมันมืดอ่ะจอนดี้กลัวจอนดี้กลัว แต่ก็ยังดีที่เหมือนจะหาทางถูกอยู่นะ <laughs> จอนนี่มันใช้สัญชาตญาณล้วนๆโอเค แล้วก็มาที่นี่แหละฮะมีลูกตาด้วยโอ้ยนี่กูเล่น map Doors หรือเปล่า แต่เราต้องใส่หิน enchant เข้าไปนะ ทั้งหมด 5 ก้อนด้วยกัน เพื่อจะเปิดประตูไปซื้อนะเขาเรียกอะไรนะไอ้รีสูตรนั้นนั่นเองโอเค เปิดออกมาพี่น้อง เดี๋ยวมาดูราคาเท่าไหร่กันเชียว เปิดไปแล้ว ว้าวโอ้ สมบัติเต็มเลย ไหนดูดิโอ้ยโคตรแพงเลย <laughs> เป็นแสนเป็นล้าน เขาบอกว่าเบ็ดอันนี้มีคุณสมบัติที่สามารถกระชงกระเชงนะครับ สัตว์ได้นะมันแบบสามารถให้หลอดด้านล่างมันเร็วขึ้นได้ ก็ไม่รู้เหมือนกันขอไปลองหน่อยดีกว่า แต่ก่อนที่จะได้ลองเหมือนเขาจะพากูไปอีกที่หนึ่งอีกแล้วฮะ มันเป็นที่ที่มีปลากลัวด้วย แล้วก็เป็นที่พิเศษที่ต้องใช้เบ็ดพิเศษในการตกด้วย ตรงนี้เขาบอกให้เราล่อนไปอย่างกับ Genshin Impact <laughs> แต่กูไม่มีเอ้ามันทำยังไงแล้วนะพี่ต้องไปซื้อก่อนหรือเปล่า โอเคนะไกด์ของเราก็บอกว่าเฮ้ยพี่มึงต้องไปซื้อก่อนโอเคครับ แล้วมันเป็นที่ที่แบบน้ำเขียวน้ำเน่าด้วยเขาบอกว่าตกได้เอเลี่ยนนะไปเอเลี่ยนนะเฮ้ยบ้าหรือเปล่า <laughs> แล้วไอ้เทมเพลตอะไรก็ไม่รู้แม่งใช้โคตรยากเลยผู้ชมดูดีกว่ากูจะล่อนได้แต่ละทีนะฮะ <laughs> กะแล้วกะอีกกะแล้วกะอีกนะกว่าโอ้ยจะทำได้นะครับ โอเค เราจะไปที่นี่แล้วน่าจะเป็นที่สุดท้ายที่เราจะนะครับ ตกปลาที่นี่แล้วเราก็จะจบ24 ชั่วโมงกัน ซึ่งก็ถ้าจะให้มาอีกก็น่าจะมาอัปเดตหน้านี่ครับผมก็กำลังตกกันเลย มันต้องใช้เบ็ดพิเศษด้วยนะมันใช้เบ็ด3ง่ามอันนี้ไม่ได้นะเบ็ดนี่ไปซื้อมาแล้ว โอเค ไหนลองตกดูนี่ได้ตัวอะไรของดีหรือเปล่ามาจัดมาเลย โอเค <laughs> ลุยลุยยาวๆปั๊บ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 เช็คเช็คเช็คนี่ฮะมันบอกว่าเมื่อกี้ได้เอเลี่ยนนะ <laughs> แม่งตัวโคตรน่ากลัวเลย โอเคครับผมป้างโอเค ไม่ได้เห็นมีอะไรเลย และสำหรับ 24 ชั่วโมง part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ละกันนะ เดี๋ยวต้องรอคอนเทนต์ใหม่ๆมาสำหรับ map นี้นะครับค่อนข้างเพลินดีนะ ใครชอบแบบหา map เพลินๆตกปลาเล่นก็ต้องแบบนี้เท่านั้นแหละวะเฮ้ยโอเค เจอใหม่ part หน้าหรืออยากให้จอนนี่ทำอะไรใน map นี้อีกก็คอมเมนต์กันมาได้นะ คลิปนี้ลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป